สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโบมิตรแท้นะคะ วันนี้นะคะโบมิตรแท้นะคะมีประกัน หนึ่งตัวนะคะ ประกันวินาศภัยที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะคะ เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ได้รับความนิยมมากนะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเบี้ยค่อนข้างที่จะถูก แล้วก็ความคุ้มครองสูงมากๆนะคะ นั่นก็คือประกันอัคคีภัยนะคะ ประกันอัคคีภัยของมิตรแท้เนี่ยนะคะ ก็คุ้มครองสูงสุดถึงปีละ เจ็ดแสน บาทนะคะสำหรับบ้านที่เป็นบ้านปูนนะคะ และปี และคุ้มครองสูงสุดปีละ สามแสน บาทสำหรับที่เป็นบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้นะคะ เบี้ยเนี่ยตกเพียงแค่วันละ สอง บาทเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่ถูกและคุ้มมากๆเลย และบ้านนะคะที่เราสร้างมาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเรานะคะ กว่าจะเป็นบ้านกว่าจะเก็บเงินได้แต่ละบาทนะคะ ถ้าหากว่าเกิดเหตุที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันขึ้นมาสักวันหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นจากตัวบ้านเราหรือเป็นเพื่อนบ้านหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ อย่างน้อยเราทำประกันอัคคีภัยไว้นะคะ ก็ยังได้ความคุ้มครองในส่วนของตรงนี้มาเยียวยาเราในวันนั้นนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านใหม่ๆเป็นโครงการบ้านอะไรก็แล้วแต่ แล้วมีประกันอัคคีภัยติดมาด้วยนะคะ แต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าประกันอัคคีภัยที่มากับบ้านที่เราซื้อเนี่ยค่ะ จริงๆแล้วเวลาเกิดเหตุเนี่ย คนที่ได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้นะคะ ก็เป็นสิทธิ์ของธนาคารนะคะ ในกรมธรรม์หน้าตารางกรมธรรม์ก็จะระบุไว้แล้วว่าผู้รับผลประโยชน์นะคะ ผู้รับสิทธิ์ตรงนี้ก็จะเป็น ทางธนาคารนะคะ ที่เราผ่อนอยู่จะไม่ใช่ตัวเรานะคะ อันนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเราซื้อบ้านมาราคา หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วเราและทางทางธนาคารหรือว่าทางโครงการเนี่ยทำทุนประกันไว้อยู่ที่ แปดแสน หากเกิดเหตุขึ้นนะคะ ในสิทธิ์ตรงนี้ธนาคารก็จะเป็นผู้รับไปนะคะ ถ้าเรามาคิดดูว่าและเราล่ะคะ เราเป็นคนส่ง เราเป็นคนจ่าย นะคะ และเราจะได้รับอะไรจริงไหมคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดไฟไหม้ทีเนี่ยนะคะ ไม่ใช่แค่บ้าน อาจจะมีทั้งโทรทัศน์ทีวีตู้เย็นแอร์หรือของใช้อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราซื้อมาหามาสะสมมาอยู่ในบ้านเรานะคะ มันก็เสียหายไปด้วยจริงไหม แล้วตรงนี้เราจะทำไงคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบจริงไหมคะ และตอนนี้นะคะ มิตรแท้นะคะ มีประกันอัคคีภัย ซึ่งเบี้ยไม่แพงต่อปีอยู่ที่ เก้าร้อย บาทนะคะ คุ้มครองนะคะ ให้ความคุ้มครองสูงสุดนะคะ ในกรณีบ้านปูนนะคะ เจ็ดแสน บาทต่อปี และบ้านกึ่งปูนกึ่งไม้นะคะ สามแสน บาทต่อปีเท่านั้นนะคะ และยังมีความคุ้มครองเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ เป็น หก ภัยความคุ้มครองนะคะ เดี๋ยวยกตัวอย่างนะคะ จะเป็นภัยจากพายุลมพายุนะคะ น้ำท่วมลูกเห็บนะคะ ภัยจากแผ่นดินไหว ภัยจากภูเขาไฟระเบิดหรือสึนามิเพิ่มเข้ามาอีกด้วย และยังมีความคุ้มครองอื่นๆอีกนะคะ